กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองครับก็พยายามเร่งพิจารณาทบทวนโครงการฟื้นฟูเกษตรกรหลังน้ำลดเพื่อเป็นการเยียวยาพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมด้วยนะครับซึ่งทางด้านรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายเศรษฐเกียรติกระจ่างวงศ์ท่านก็เปิดเผยหลังการประชุมติดตามเรื่องของปัญหาภัยพิบัติด้านการเกษตรโดยมีหน่วยงานสังกัดของกระทรวงเนี่ยนะครับเข้าร่วมจากการที่หลายพื้นที่เนี่ยประสบอุทกภัยกันอยู่เนี่ยนะครับซึ่งทางกระทรวงเองเขาก็ห่วงใยพี่น้องประชาชนเนอะมีการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วนด้วยแล้วก็วางแผนในเรื่องของการฟื้นฟูหลังน้ำลดเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยกลับมาเพาะปลูกได้เร็วที่สุดนะครับซึ่งในที่ประชุมเองเนี่ยเขามีการพูดถึงในเรื่องของการช่วยเหลือนะครับให้ความช่วยเหลือเฉพาะหน้าเนี่ยก็มีการสนับสนุนอาหารกล่องพร้อมน้ำดื่มให้กับผู้ประสบภัยในสี่จังหวัดคือเชียงรายพะเยาแพร่น่านซึ่งซึ่งของพะเยาแพร่น่านเนี่ยท่วมไปเมื่อหลายอาทิตย์ก่อนนะครับแล้วก็ดำเนินการเรื่องของเครื่องจักรเครื่องมือเครื่องสูบน้ำเครื่องผลักดันน้ำรถบรรทุกแล้วก็เครื่องจักรสนับสนุนนะครับแล้วก็อพยพสัตว์ได้แล้วเนี่ยกว่า ห้าแสน ตัวสนับสนุนหญ้าอาหารสัตว์นะครับแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพสัตว์นะครับถุงยังชีพของสัตว์ต่างๆแล้วก็ในส่วนของกองตรวจการประมงเองก็มีการเตรียมเรื่องของเจ้าหน้าที่รถยนต์เรือตรวจการประมงนำส่งเสบียงอาหารและน้ำดื่มในพื้นที่ของเชียงรายแพร่พะเยาน่านสุโขทัยด้วยนอกจากนี้กระทรวงเกษตรเองนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขาจัดเตรียมเมล็ดพันธุ์และต้นพันธุ์พืชเอาไว้ซึ่งเป็นพืชอายุสั้นให้เกษตรกรเนี่ยนำไปปลูกเพื่อไปเป็นอาหารลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวด้วยนะครับอย่างเช่นพวกเมล็ดพันธุ์พืชพันธุ์ผักต่างๆเนี่ยสามแสนกว่าซองนะครับพวกผักบุ้งคะน้ากวางตุ้งพริกมะเขือเปราะกระเจี๊ยบเขียวถั่วฝักยาวแล้วก็ถั่วพูแล้วก็รวมไปถึงจัดเตรียมพันธุ์พืชผักอาหารพวก พริกมะเขือเปราะเนี่ยต่างๆเนี่ยนะครับอีก หนึ่งแสนกว่าซองแล้วก็จัดเตรียมเชื้อราไตโคเดอร์มาซึ่งเชื้อราตัวนี้เป็นเชื้อราที่จะอยู่ในดินเนี่ยนะครับอาอาศัยอยู่ตามเศษซากอินทรีย์วัตถุเป็นอาหารโดยไม่มีอันตรายกับพืชแล้วก็ไม่อันตรายกับคนกับสัตว์ต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งเชื้อราตัวนี้เนี่ย จะทำให้พืชเนี่ยมีรากที่แข็งแรงหาอาหารได้มากขึ้นแล้วก็ต้นพืชเนี่ยจะสามารถมีคุณภาพดีแล้วก็มีผลผลิตที่สูงแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อต่อคนกับสัตว์ด้วยเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยนำไปใช้ในการฟื้นฟูป้องกันพวก เชื้อที่เป็นสาเหตุของโรคพืชเนี่ยนะครับสำหรับพื้นที่ที่เพาะปลูกหลังจากที่น้ำเนี่ยลดแล้วนะครับ
ครับ
นอกจากนี้ยังมีการจัดเตรียมเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อช่วยเหลือพื้นที่ประสบ พื้นที่ที่ประสบอุทกภัยเตรียมพวกสารเร่งซูเปอร์นะครับเป็นสารเร่งเป็นเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยที่มีคุณสมบัติในการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพนะในการหมักเศษอาหารในสภาพที่ไม่มีออกซิเจนเพื่อให้ผลิตสารสำหรับทำความสะอาดพวกคอกสัตว์บำบัดน้ำเสียลดกลิ่นเหม็นตามท่อระบายน้ำเนี่ยเอามาใช้ด้วยนั่นเองนะครับ